สวัสดีวันอังคารที่ 13 เมษายน 2021 นะครับ วันสงกรานต์ครับเพื่อนครับ เทศกาลสงกรานต์ครับแต่เป็นวันหยุดนะครับผมนะ มาวิเคราะห์บอลกัน ช่วงบ่ายๆนะครับผมจะบ่ายแล้วครับ บอลยุโรปเนื่องด้วยแบบมันราคาแปลกๆเนาะเพื่อนเนาะผมไม่รู้ว่าจะได้ให้ไหมเนาะเพราะว่า ปารีสนะประตูตัวจริงเขาต้องเช็คฟิตนะประตูตัวจริง จริงชอบคู่นี้แหละระหว่างบาเยิร์นกับปารีสมันต้องดูประตูแบบต้องดูว่าใครจะลงได้ตัวจริงตัวสำรองแบบนี้เนาะงั้นเราไปที่เอลีกออสเตรเลียเหมือนเดิมครับวันนี้ครับ เวลา 16:05 นครับเอลีกนะครับนิวคาสเซิลเจ็ตพบกับเพิร์ธกอรี่ครับอันดับใกล้เคียงกันต่อปปนะครับเจ้าบ้านปป ดูฟอร์มที่เคยพบกัน 5 เกมนะครับเป็นเพิร์ธกอรี่ชนะไปได้ 2นิวคาสเซิลชนะ 1 เสมอ 2 ครับ ในบ้านนิวคาสเซิลเจ็ตก็ถือว่า ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับแพ้ล่าสุด2018 ครับ 2018 2 ปีกว่าที่แล้วนะครับแพ้ล่าสุด ฟอร์มมาโดยรวมของนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับแพ้มา 7 เกมติดนะครับผมแพ้ 7 เกมติด ไม่ชนะใครเลยอะแย่มากแย่จริงวันนี้ยังมีหน้าไปต่อเขาอีกด้วยเนาะ เนี่ยต่อแพ้ตลอดเลยนะแพ้แพ้แพ้ ในบ้านแพ้4 นัดตลอดเลยต่อไม่เคยชนะต่อแพงด้วย แปลกดูฟอร์มทีมเยือนนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับเกมเยือนก็ไม่ชนะเหมือนกันนะครับ 5 เกมเลยนะครับผมเป็นเสมอ 1 แพ้ 4 ครับ แต่ว่ามันยังพอชนะได้อยู่เนาะแต่ว่ามันชนะในบ้านมันนะแพ้เกมเยือน 2 เกมติดโอ้คู่นี้ก็ต้องบอกว่า ผีเน่าลงผุครับผมผีเน่าลงผุ ฟอร์มห่วยแตกแล้วก็แย่เหมือนกันทั้งสองแต่ว่าเพิร์ธกอรี่มีสถิติชนะอ่อนดีกว่าเนาะก็คือมันชนะในบ้านได้ 50% ส่วนทีมเยือนก็เจ้าบ้านเนี่ยอยู่เนี่ย 31% เท่านั้นถือว่าน้อยมากเพื่อน ดูดิแข่ง 16 นัด เนี่ยชนะ 5 แพ้ 11 นะมีที่ไหนของมัน แย่แย่สุดเลย วันนี้ผมบอกตามตรงนะผมอยู่ไม่ลงนะเจ้าบ้านนะแล้วแต่มันจะมีอุบัติเหตุหรือบอลงานอะไรก็ไม่รู้แหละแต่มันไม่สมควรอยู่อะ ดูนะดูภาพรวม เนี่ยครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลเจ็ต แข่ง 16 ครั้งชนะแค่ 3 นัดเสมอ 2 แพ้ 11 นะ ดูดิห่วยมากทีมเยือน ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 7 อันนี้ก็พอชนะเสมอได้แต่นี่มันแพ้เยอะเกินไปดูในบ้านมัน ดูในบ้าน นิวคาสเซิลเจ็ตนะครับแข่ง 8 นัดชนะ 1 แพ้ 7 ดูดิโอ้ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี้ชนะแค่ 10% นะนี่ แพ้ตั้ง 90% นะมีแค่ 3 แต้มยิงได้ 6 เสีย 15 ครับผมยิงได้ 6 เสีย 15 ดูทีมเยือนนะ ทีมเยือน เพิร์ธกอรี่ครับแข่ง 9 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 6 ครับยังพอชนะเสมอได้แต่แพ้ก็แพ้เยอะเหมือนกันครับแพ้เยอะแต่ว่ามันแพ้ให้กับพวกหัวตารางอะไรแบบนี้เนาะ ยิง 12 ยิง 12 เสีย 20 อันนี้ก็เสียเยอะเหมือนกันครับแต่วันนี้ไม่รู้เลยว่ามันมีเหตุผลอะไรไปอยู่เจ้าบ้านเนาะถึงจะเป็นบอลงานและไม่ช่างหรอกเพราะว่าผมอยู่ไม่ลงจริงๆนะเพื่อนนะคือไม่ชนะใครมา7นัดติดนะดูดิดูอัตราชนะในบ้านมัน 36% เสมอ 14 แพ้ 50 ยิงได้ 1.14 ประตู ดูทีมเยือนครับทีมเยือนชนะ 29 เสมอ 24 แพ้ 47 โอเคก็ 50-50 พอมีลุ้นแล้วก็ยิงเยอะกว่านะ 1.29 ประตู ดูเขานักลงทุนเขาก็อยู่เจ้าทีมเยือนนะครับ 56% อยู่เจ้าบ้านแค่ 44% เท่านั้นเขาก็น่าจะมีความคิดว่า เจ้าบ้านมันฟอร์มห่วยอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อันดับก็เป็นรองด้วยฟอร์มห่วยแตกยังมีหน้าไปต่อเขาอีกแบบเนี้ย ซึ่งวันนี้ผมก็คิดเช่นนั้นนะมันสวนไม่ลงจริงๆไปอยู่เจ้าบ้านด้วย สูงต่ำไม่น่าเล่นนะคู่นี้เพราะว่ากองหน้าไม่คมเหมือนกัน แต่ไม่รู้ผมว่าเล่นสูงลุ้นลำบากมันต้องยิง4เม็ดนะถึงจะได้ตังค์เต็ม ใช่ยิง3ก็ยังได้ครึ่งเอง ผมขอวัดทีมเยือนเลยอ๋อ ลองปอไปครับทีมเยือนวันนี้ถ้าแพ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับเพื่อนๆถ้าแพ้ก็ต้องยอมนะเพราะว่าฟอร์มเจ้าบ้านมันห่วยจริงถ้าแพ้ก็เป็นพวกบอลล็อกบอลงานแน่นอนแหละผมว่า แบบนี้ไม่ไหวอะต่อปอยังมาต่อเขาอีกเนาะตามได้สนได้เพื่อนๆวันนี้ผมชอบเพิร์สกอรี่ครับลองปอครับตามได้สนได้ครับวันนี้บอลสามหน้าอีกแล้วครับผม ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ไม่ไปจากไหนจากบอลสามหน้าเลยลองได้นะครับเพิร์สกอรี่ครับ ลองเสมอหรือปอได้ครับตามได้สนได้จริงครับบอลสามหน้ามีอะไรแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ